ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินมาแล้ว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ตังสาธุ บรรยากาศวันนี้ลม ลมพัดมาเย็นเย็นหนาวหนาวพี่น้องเมื่อคืน ฝนโปรยๆมาเกือบ เกือบทั้งคืนเลยพี่น้อง อากาศเย็น อากาศเย็น <laughs> เย็นฝนแต่ลมลมเป็นลมจากลมหนาวพัดผ่านมาถ้า หมด ฝนเมื่อไหร่ ปีนี้ดูท่าทางแล้วเหมือนจะหนาวแรงนะพี่น้องนะฮะคงจะเย็นเยือกปีที่แล้วประมาณ แปดเก้า องศานะปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนมาปลายปี ข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะพี่น้องแม่โพสพ ออกรวงมาเริ่มเหลืองนะฮะสุก เกือบเกือบหมดแล้ว ประมาณปลายเดือนนี้นะก็คงได้เก็บเกี่ยวกัน ท้องทุ่งก็จะเริ่มโล่งฮะสำหรับพี่น้องที่ทำ ข้าวเบานะครับ ดูท้องฟ้าอากาศ สวยงามนะฮะยามเช้า แต่ไม่เหมือนบางวันบางวันเช้าตรู่ในเมฆหมอกสวยนะฮะ พระอาทิตย์สาดแสงมา อันนี้พระอาทิตย์นะโดน กลุ่มเมฆ บดบังอย่างหนานะฮะก็เลยไม่สามารถ สาดแสงมาให้เห็นชัดได้นะครับ สำหรับ <coughs> บรรยากาศ <coughs> เช้านี้ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ